งาน sunsun ค่ะลูกค้ามาใหม่เหมือนกันนะ เป็นรองเท้านุ่มเบาใส่สบายนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานเพื่อสุขภาพเลยนะคะ ในไลน์นี้ sunsun สามหนึ่งแปด สามสิบหก ถึงไซส์ สี่สิบเอ็ด ห้าร้อยสิบ บาท จะตกคู่หนึ่งคู่ละ แปดสิบห้า บาทนะคะ อันนี้แบบแรก แล้วก็แบบที่สองค่ะ ตัวนี้เป็นงานเพื่อสุขภาพนุ่มๆเบาใส่สบาย สามสิบหก ถึงไซส์ สี่สิบเอ็ด สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ตกคู่หนึ่งคู่ละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ ตัวนี้นุ่มเบาใส่สบายเหมือนกัน แล้วก็ถัดมาตัวนี้ค่ะ sunsun อ่า สามสองเจ็ด อ่า อันนี้เป็นโบใหญ่ๆแบบนี้เลยน่ารักมาก สามหกถึงสี่เอ็ด หกร้อยสามสิบ บาทนะคะ ตัวนี้นุ่มมากๆ สุขภาพแท้นะคะ หกร้อยสามสิบ ตกคู่หนึ่งนะ คู่ละหนึ่งร้อยห้าบาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อีกหนึ่งรุ่นเป็น อ่า สวมไฟลอนนะคะ ตัวนี้ก็พื้นหนาพื้นสูงส่ง สี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อชุด ตกคู่หนึ่งคู่ละ แปดสิบ บาทนะคะ ติดน้องหมี แล้วก็น้องกระต่ายค่ะ นี่ตัวนี้ แอล สามศูนย์ศูนย์ สามสิบหก ถึงไซส์ สี่สิบ พร้อมส่งนะคะ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ตกคู่หนึ่งคู่ละ แปดสิบ บาทค่ะลูกค้า นุ่มเบาใส่สบายเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นสินค้ามาใหม่ติดน้องหมี ราคาส่ง สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ พร้อมส่งเลยตกคู่หนึ่งคู่ละ เจ็ดสิบ บาท อ่า ตัวสุดท้ายตัวนี้ค่ะ ห้าร้อยสี่สิบ บาท คู่ละ เก้าสิบ เป็นน้องหมีเหมือนกัน พื้นหนาพื้นสูงค้าสีสวยๆเลยนะคะ นี่ลูกค้าสามารถรับชมภาพสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เพจของร้านเรานะคะ เพจจะชื่อว่าขายส่งรองเท้าถุงเท้ากระเป๋าเหรียญทองณปภัชนะคะ นี่ค่ะ ไว้มาติดตามตัวใหม่ๆกันได้อีกนะ นี่ค่ะ